สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ เรื่องป่า อี พี ที่สาม ตอนป่าดงดิบที่ไม่เคยมีใครเคยกล้ำกลายเข้าไป ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ป่าในเมืองไทยได้เปลี่ยนแปลงไปมาก พรานป่าในสมัยนั้น ได้ตะเวนไปนอนไปพักผ่อน การบุกบั่นไปตั้งแคมป์กลางดงลึก ซึ่งในสมัยก่อนนั้น ป่าไม้แน่นขนาด มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ ที่สูงชะลูดเทียมฟ้าเลยก็ว่าได้ การตัดไม้ทำลายป่ามีมาตั้งแต่อดีต มันรวดเร็วมากๆ เพราะด้วยความงาม หรือความหายาก ของพวกไม้สัก ไม้ยูงยาง ตะเคียนทอง และไม้อื่นๆที่ล้ำค่า การเที่ยวป่าของพรานในสมัยนั้น มีความปรารถนาแสวงหาความสุขในป่าในเขาเท่านั้น ไม่ใช่การล่าแบบเอาเป็นเอาตาย ป่าเขาในอดีตนั้น มองไปทางไหน ก็จะได้พบกับความชอุ่มชุ่มชื่น ทำให้เกิดบรรยากาศร่มเย็น เหมือนอยู่ในห้วงของอากาศบริสุทธิ์ของธรรมชาติ ป่าไม้ทำให้จิตใจผ่องใสขึ้น ลมหายใจที่ได้สูดดมกลิ่นป่า ดอกไม้ป่าในบางครั้ง ก็หอมแบบเย็นๆอ่อนๆ ถ้าใครเคยสัมผัสกลิ่นแบบนี้ ก็จะนึกถึงกลิ่นไอทิพย์ที่ทำให้จิตใจเราผ่องใส ไม่หลงเหลือความเศร้าหมองอีกต่อไป เมื่อป่าไม้เปลี่ยนแปลง สัตว์ป่าก็ต่างหนีกันเข้าป่าใหญ่ ป่าดิบดงดำ กลับกลายเป็นทุ่งโล่งป่าใหม่ ลำห้วยลำธารที่เปลี่ยนไป กลายเป็นแค่มาบแค่เนิน ที่มีการเพาะปลูกพืชต่างๆ อยู่เต็มพื้นที่ สุดลูกหูลูกตา สัตว์ป่าย่อมต้องแสวงหาป่าใหญ่ ป่าใหม่เสมอ เพราะต้องหลบซ่อนการล่าของพรานป่า ป่าแถวแถวสังขบุรีในอดีต บริเวณแม่น้ำ แถวจังหวัดกาญจนบุรี มีการล่องเรือของกลุ่มคนมากหน้าหลายตา ทั้งพรานป่า และผู้คนที่ต้องการค้นหาสิ่งใหม่ๆ กระแสน้ำมีทั้งนิ่ง และแปรปรวนดุเดือด ทำให้การเดินทางของพรานป่านั้น มีอุปสรรคตลอดทั้งเส้นทาง สองฝั่งแม่น้ำมีต้นไม้ขึ้นหนาแน่น มีทั้งต้นสูงใหญ่ ทั้งเถาวัลย์ปกคลุมน่ากลัว เสียงไก่ป่าร้องกระตากแข่งกัน เรือของพวกพรานป่าก็ได้แล่นผ่านไปเรื่อยๆ ไก่ป่าตกใจ กระโดดโยงเหยงเข้ากอไผ่ ฝูงนกที่จับอยู่บนกิ่งไม้ต้องรีบบินพรึบข้ามต้นไม้สูงไปอย่างรวดเร็ว เมฆฝนเริ่มก่อตัวขึ้นมา พรานป่ามองหน้ากัน เสียงฟ้าร้องฮึม ดังมาแต่ไกลๆ คนขับเรือต้องรีบเร่งเครื่องเพื่อหนีให้พ้นจากกลุ่มพายุ แต่ฝนเจ้ากรรมเร่งหนียังไง ก็ไปไม่ทัน พายุฝนก็ตกลงมาอย่างหนักหน่วง ผู้โดยสารบนเรือต้องเปียกโชกกันอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ก็ไม่ทำให้กลุ่มพรานป่ากลุ่มนี้ล้มเลิกการเข้าป่าได้ เพราะปกติก็เคยเดินป่าลุยโคลนตากแดดอยู่เป็นประจำ จนร่างกายของพวกเขาสามารถทนความร้อนและปรับตัวเข้ากับสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ สิ่งที่พรานป่ากังวลในการเข้าป่า กลับกลายเป็นเรื่องของไข้ป่าหรือไข้มาลาเรีย เพราะถ้าเกิดไม่สบายขึ้นมา อาการมันหนักจนอาจถึงตายได้ และแล้วฝนเจ้ากรรมที่ตกใส่กลุ่มพรานป่าในครั้งนี้ มันก็อาจจะสามารถแปลเปลี่ยนให้พรานป่าเป็นไข้ป่าได้ ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงพอ ฉะนั้นยาแก้ไข้ป่านั้นก็สำคัญไม่น้อยในการออกป่า ป่าแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน การบุกป่าเข้าไปในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกๆของพรานป่ากลุ่มนี้ ความหนาวถูกกำจัดไปด้วย สี่สิบ ดีกรี การเดินทางร่องเรือตามแม่น้ำแห่งนี้ได้หยุดลง เพราะเจ้าพายุได้ตกกระหน่ำไม่หยุด ความมืดก็เริ่มกล้ำกลายเข้ามาทุกเวลา พรานนำทางจะชำนาญเฉพาะการล่องเรือ แต่เมื่อต้องหยุดพักบนบกแบบนี้ พรานนำทางก็ถึงกับไปไม่เป็น พวกเขาเคยล่องเรือในช่วงหน้าแล้งที่สามารถมองเห็นโขดหินน้อยใหญ่ได้ แต่การล่องเรือในครั้งนี้มันแน่นขนาดไปด้วยป่าไม้ที่เขียวเข้ม แน่นทึบทะมึนเป็นอย่างมาก ป่าเขาแถบนี้เป็นป่าตะเข็บชายแดนประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน บางช่วงก็มีหมู่บ้านชนเผ่า ซึ่งคนภายนอกจะเข้าไปได้อย่างยุ่งยากมาก เพราะเป็นพื้นที่ของพวกเขา ชนเผ่าตามชายแดนจะติดอาวุธ ซึ่งก็จะทำให้เกิดความยากลำบากให้กับฝั่งไทยพอสมควรสำหรับในช่วงนั้น หลังจากนั้นตอนสายๆในป่าดงดิบก็มีอากาศแจ่มใสขึ้น ด้วยแสงแดดไม่มากนัก หลังการจากไปของพายุ พรานป่าต้องอาศัยป่าเป็นที่พักอาศัยอยู่หลายวัน ด้วยอิทธิพลของพายุในครั้งนั้น เสียงน้ำไหลได้ดังซู่ซ่ามาแต่ไกล ลำธารไหลกระแทกฝั่งอย่างหนักหน่วง ธรรมชาติได้ตื่นเพลิดหลังจากพายุกระหน่ำ กลุ่มพรานป่าก็ได้เริ่มภารกิจอีกครั้ง จากภูเขาแถวแถวทองผาภูมิ ซึ่งสลับซับซ้อนเป็นแนวยาว มองสุดลูกหูลูกตา สีเขียวครามระหว่างช่องเขาที่ปกคลุมไปด้วยป่าดงดิบที่ทึบทะมึน รองเท้าของพรานป่าก็ได้ประทับตามทางด่าน พอเดินไปได้ไม่ถึงสองก้าว ก็เกิดหล่มลึก ดงใบไม้ที่ทับถมกันมานานหลายปี ทำให้พื้นดินจริงๆ ถูกปกคลุมไปด้วยใบไม้ นกอินทรีตัวใหญ่ได้บินทลาเห็นลิบๆอยู่บนท้องฟ้า มันกำลังบินวนไปมา เพื่อที่จะฉกเอาเหยื่อที่อยู่ห่างจากตัวมันไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรจากสายตา เพราะสายตาของพวกมันแหลมคมมากๆ ความเงียบในป่ามีแค่เพียงเสียงน้ำไหล เสียงนก เสียงริงหรีดร้องแข่งกัน ความทึบทะมึนของป่าทำให้เหล่าสัตว์สัตว์ก็ตื่นมาจากการหลับไหล ร้องขานกันอย่างเซ็งแซ่ ป่าแห่งนี้ทางด่านเข้าไม่ถึง ทำให้เหล่าช้างใหญ่ก็ไม่กล้าเดินกล้ำกลายผ่านเข้ามา ต้นไม้ยังไม่ถูกตัดฟัน ทำให้มันแน่นขนาดชิดติดกัน ป่าแห่งนี้จึงได้หลงเหลือรอดพ้นจากเงื้อมมือมนุษย์ พรานป่ามองดูความงามของธรรมชาติดิบๆอย่างเพลิดเพลิน ความเขียวขจีนั้นยาวไปจรดขอบฟ้าอย่างสวยงาม พรานนำทางบอกกับกลุ่มพรานป่าว่าด้านในลึกเข้าไปอาจจะมีโขงช้างหรือแรดก็เป็นได้ ซึ่งในสมัยนั้นก็อาจจะมีความเป็นไปได้อยู่แล้ว ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของป่าเขา พรานป่าได้พูดคุยกัน ถึงความเจริญของบ้านเมือง อาจจะทำให้ระบบนิเวศในป่าเปลี่ยนแปลงไปได้ แต่ในป่าแห่งนี้มันอาจจะยังคงอยู่อีกหลายปี เพราะผู้คนยังเข้าไม่ถึง พรานป่านั่งพักกันอยู่ใต้โคนไม้ เพราะด้วยความร่มรื่นจากพญาแมกไม้ ทำให้พวกเขา ถึงกับเคลิบเคลิ้มไปกับบรรยากาศ บางคนเดินสำรวจดูรอยของสัตว์ และแล้วพวกเขาก็เจอกับรอยของกระทิงหรือวัวแดง แต่เมื่อเดินลึกเข้าไปอีก ก็เจอร่องรอยการเหยียบย่ำ น่าจะเป็นพวกหมูป่า เพื่อนพรานป่าบางคนก็เอ่ยขึ้นมาด้วยความพอใจ เพราะพวกเขาต้องการหมูป่ามากๆ ด้วยเนื้อของมันที่เมื่อนำไปย่างแล้วมันเหนียวอร่อย บางคนจะบอกว่ามันเหนียวมาก แต่ถ้าคนทำเนื้อเป็นมันก็จะอร่อย เหนือแนวป่าขึ้นไป มันไม่ใช่ป่าที่เงียบเหงา มันมีฝูงนกและเหล่าสัตว์สัตว์ร้องขานกันอย่างเซ็งแซ่ เหล่าพรานป่าตื่นเต้นกันกับแหล่งอาหารของพวกเขา เขาแบกอาวุธประจำกายลงเนินเขาเข้าป่าทึบใต้ร่มไม้อันสูงใหญ่ มีความหนาวเย็นยะเยือกเพราะด้วยพิษสงจากพายุที่พัดเข้ามาหลายวัน พรานป่ากลุ่มนี้เดินเข้าไปได้สักพักผ่านป่าโปร่งโดยการไม่มีทางด่านทำให้พวกเขาเดินเข้าไปอย่างช้าๆรอยสัตว์เริ่มเด่นชัดพรานนำทางบอกว่านั่นคือรอยของหมูป่าเดินต่อเข้าไปพวกเขาก็เจอกับรอยสมเสร็จซึ่งยังคงมีอยู่ในป่าแห่งนี้กลิ่นไอของป่าดงดิบมันช่างหอมจริงๆและแล้วก็มีเสียงเสียดสีของต้นไม้ดังขึ้น เหล่าพรานป่าก็พากันหยุดชะงักอย่างรวดเร็ว อาวุธของพวกเขาพร้อมเล็งไปที่เป้าหมายระยะไม่ถึงสามสิบเมตรสัตว์ตัวนั้นก็ขยับเสียงดังสวบสาบมันก็คือหมูโทน มันมุดป่าออกมา พร้อมด้วยเสียงร้องอุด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 สั้นๆหมูป่าตัวใหญ่อ้วนกลมขนชูชันมันเตรียมจะปะทะร่างของเหล่าพรานป่าและไม่ถึงเสี้ยววินาทีก็มีเสียงดังขึ้น ปัง มันก้องกังวานไปทั่วทั้งหุบเขา หมูโทนตัวโตเซทลาไปกับอำนาจลูกตะกั่วมันกำลังจะล้มพับลงไปที่พื้นแต่เจ้าหมูโทนเจ้ากรรมมันกลับพลิกตัวกลับขึ้นมาซึ่งโชกไปด้วยเลือดหันหัวพุ่งเข้าใส่กลุ่มพรานป่าแต่เหล่าพรานป่าก็ไม่นิ่งนอนใจพวกเขาเตรียมพร้อมที่จะซ้ำอยู่แล้ว ปัง เสียงดังขึ้นสนั่นป่า ก่อนที่เจ้าหมูโทนจะถึงร่างของพรานป่า กระสุนระยะเผาขนได้แสกหน้าของหมูโทน มันล้มพับลงไป เสียงร้องอีดด้วยความเจ็บปวดเพียงเสี้ยววินาทีนั่นเอง